สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เรามาเปิดราคาขายกวักมรกตด่างกันดีกว่าค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ใครที่สนใจ อยากจะเอาไปปลูกนะคะ ดูก้านนะ ก้านนี้สวยมากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ รวมส่ง 1,200 บาท หัวใหญ่มากๆเลยนะ ดูก้านอีกทีนึง ดูก้านนะ ก้านเขาเป็นก้านสีส้มนะคะ 1,200 บาทรวมส่งค่ะ ส่วนยอดนี้นะคะ เป็นยอดใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาใหม่นะ ส่วนยอดนี้เป็นยอดใหม่ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ ยอดใหม่ยอดนี้ จะตัดไป กับ ก้านนี้นะ ซึ่งเป็นก้านแม่ ใครสนใจกิกกี้ก็ขายให้ในราคา 299 บาทนะ ตัดรากให้ด้วยนะ เนี่ย ด่างนะทุกคน เข้าใบอ่อนเฉย 299 นะ ปีใหม่ ขายราคานี้แหละ และก้านนี้นะ ก้านนี้ถ้ารับก้านเดี่ยวนะคะ วันนี้กิกกี้ก็ขายให้ในราคา 300 บาทนะ กำลังมียอดเล็กๆ จะตัดรากไปด้วยนะ ใครสนใจ เนี่ยดูยอดใหม่เขาด่างสวยมากเลย แต่ยอดนี้เรายังไม่ขายนะ รอก่อนนะ เพราะว่าเขายังยอดอ่อนอยู่นะคะ ส่วนกระถางนี้ กระถางนี้นะคะ ถ้าเพื่อนสนใจ ราคา 499 บาท รวมส่งนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ 350 บาทรวมส่งนะคะ ด่างสวยมาก เพราะว่าแม่เขาด่างมากๆเลยทุกคน 350 บาท ส่วนกระถางนี้ ดูนะ ถ้าเพื่อนๆรับไปนะ เพื่อนๆเอาไปชำได้เลยนะเนี่ย ก้านนี้แยกชำได้เลย แต่กิกกี้ยังไม่แยกนะคะ ดูขนาดต้นเล็กๆยังมี ยอดใหม่ แทงขึ้นมาทุกคนดู ใครสนใจนะคะ 350 บาทรวมส่งนะ 2 ก้านกับ 1 หน่อ รวมส่งนะ ส่วนกระถางนี้ 250 บาทรวมส่งนะคะ 250 บาท รวมส่ง นี่ 350 บาทรวมส่ง ส่วนกระถางนี้ เป็นตอแม่พันธุ์นะคะ ตอเดิมนะ ใครสนใจขายในราคา 590 บาทรวมส่งนะคะ เป็นตอแม่พันธุ์นะ เอาไปเปลี่ยนกระถาง เขาก็จะให้ต้นลูกเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครอยากได้ตอนี้นะคะ ตอแม่พร้อมยอดลูก กระถางนี้เป็นกระถางที่ ด่างสวยมากทุกคนดูก้านแม่พันธุ์เขา อันนี้คือแม่พันธุ์ที่เราตัดขาย เหลือแต่ตอนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ พี่จะตัดรากให้ด้วยนะ สำหรับยอดนี้ก้านนี้นะ ขอราคา ตอนนี้สวยมาก เป็นแม่พันธุ์ที่สวยขอ 350 นะคะ รวมรากด้วยนะ ใครอยากได้เอาไปปลูก เนี่ยเขาก็จะมี จะตัดให้ เดี๋ยวดูกัน ตัดให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับตอแม่นะคะ ส่วนใครที่สนใจกวักมรกตดำนะคะดำกลาย กระถางนี้นะคะ เราขายในราคา 299 บาทนะ กระถางนี้ 299 บาท ใครสนใจต้นไหนก็ค่อยทักมานะคะ